ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านยินอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ สัปดาห์นี้ผมก็คุยกับท่าน ในเรื่องเกี่ยวกับ มันสำปะหลังในแง่มุมต่างๆนะฮะ ทีนี้ วันนี้ก็จะต่อเนื่องว่าการใช้ประโยชน์จาก เปลือกมันสำปะหลัง นะหลังจากเราคุยกันมาตั้งแต่หัว หัวมัน มาจนกระทั่งถึงใบของมันสำปะหลัง คราวนี้เรามาดูเปลือกนะ ประโยชน์จากเปลือกมันสำปะหลัง หัวมันสำปะหลังสด ก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการผลิต แป้งมันสำปะหลังนั้น ก็จะต้องนำไปทำความสะอาดหลายขั้นตอน เริ่มตั้งแต่ตัดเหง้าที่ติดมากับหัวมันออก ให้มากที่สุด ซึ่งจะมีผลทำให้เศษดินทรายที่ติดอยู่หลุดออกไปด้วย จากนั้นก็นำมาร่อน ด้วยถังหมุนหรือเครื่องเขย่า เพื่อให้ดินทรายรวมทั้งผิวเปลือกนอกของหัวมัน เศษรากสิ่งเจือปนอื่นๆแยกออกไป ซึ่ง ส่วนทั้งหมด ที่แยกออกมา นั้นเราจะเรียกว่า เปลือกดิน ปัจจุบันนั้นที่ลานมัน ที่ผลิต มันเส้นสะอาดหลายแห่ง ที่มีขั้นตอนแยกดินทรายเปลือกนอกนี้ออก เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปริมาณเปลือกดิน คำว่าเปลือกดินไม่ใช่ดินนะเป็นเปลือกของมันสำปะหลังนะ ก็มีมากขึ้นทุกขณะ ทำให้ ต้องนำมาใช้ประโยชน์ หลายคนยังไม่รู้คุณค่า และก็ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ นะฮะงั้น เรียกว่านักวิจัย ท่านก็ นำรายละเอียดต่างๆเนี่ย มาใช้ประโยชน์ การใช้ประโยชน์จากเปลือกมันสำปะหลังหรือที่เรียกว่าเปลือกดินเนี่ยนะครับ ก็คือ หลายคนก็นำไปเป็นวัสดุ ในการเพาะเห็ดฟาง นะจากการที่เปลือกดินมีเศษหัวมันสด ชิ้นเล็กๆแล้วก็เศษพืช ติดมาเมื่อนำมากอง ก็เกิดความร้อนขึ้นภายในกองได้ ดังนั้นจึงได้นำหลักการนี้มาใช้ในการเพาะเห็ดฟางซึ่ง สามารถทำได้โดยที่ปรับพื้นที่ดินให้เรียบ แล้วก็ เซาะดินออกเป็นร่องลึก ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร กว้าง ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ความยาวตามต้องการแล้วก็ใช้มูลโคแห้ง ที่ป่นเป็นผงหรือชิ้นเล็กๆโรยบางๆในร่อง ให้ทั่วตลอดแนวแล้วก็นำเอา บล็อกไม้ขนาด สิบห้าคูณสามสิบ ตารางเซนติเมตร วางในร่องแล้วก็นำเปลือกมันที่ ชุบ หรือราดด้วยน้ำให้เปียก ก่อนนำมาใส่ในบล็อกอัดให้แน่น ประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร แล้วก็นำเชื้อเห็ดฟาง โรยตามแนว รอบก้อนนะฮะ ใส่เปลือกหัวมันทับ ด้านบนแล้วก็อัดสลับ กับการโรยเชื้อเห็ดฟาง ประมาณ สามถึงสี่ ชั้น โดยใช้เชื้อเห็ดฟางหนึ่งห่อต่อเปลือกมันที่อัด เป็นหนึ่งก้อนนะฮะ จากนั้นก็ถอดเปลือกไม้ออก แล้วก็ ทำต่อไปใน ชุดอื่นๆแล้วก็ใช้ยูเรีย หนึ่งช้อนชาโรยบางๆบนก้อนเปลือกมัน แล้วก็ใช้บัวรดน้ำ นะฮะ แล้วก็ทำให้มีความชุ่มชื้น ใช้ไม้ไผ่ทำเป็นโครงโค้งครอบก้อนเปลือกมันอัด แล้วใช้พลาสติก ปิดทับโครงไม้ตามแนวที่ทำไว้ ยาวไปตามร่อง สุดแนวนะฮะปิดทับพลาสติกด้วยฟางตลอดแนวเช่นกันแล้วใช้บัวรดน้ำให้ชุ่มเป็นระยะระยะวันละ สองสาม รอบเชื้อเห็ดจะค่อยๆเจริญเป็นดอกเห็ดภายใน เก้า วันเออปกติเวลาเพาะเห็ดฟางเราก็ต้องใช้ฟาง แต่เราสามารถใช้เปลือกของมันสำปะหลังนั้นมาเพาะได้ นะครับอ้าวหรือถ้าไม่งั้น เราก็ไปทำปุ๋ยก็ได้ครับ เนื่องจากว่าเปลือกดินก็คือเปลือกมันสำปะหลังส่วนใหญ่นั้น เป็นเปลือกชั้นนอกของหัวมันสำปะหลัง ก็จะมีดินทรายติดปนมาค่อนข้างมากและมีส่วน รากหาอาหารที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆบางทีก็มีเศษใบไม้หญ้าติดมานะเราก็ นำ เอามาใช้ประโยชน์ แล้วก็ไปหมัก รวมกับมูลสัตว์ต่างๆ ก็ใช้ เป็น ปุ๋ยได้ นะครับ ธาตุอาหาร ในเปลือก มันสำปะหลังใหม่ แล้วก็เปลือกมันสำปะหลังเก่านะครับ ก็จะมีธาตุอาหารต่างกันนะ ถ้าเป็นเปลือกมันสำปะหลังใหม่ จะให้ไนโตรเจน ศูนย์จุดห้าแปด ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดศูนย์ห้า โพแทสเซียม ศูนย์จุดห้าหก แคลเซียม ศูนย์จุดสี่ห้า แมกนีเซียม ศูนย์จุดหนึ่งสอง โซเดียม แปดสิบสามจุดสองเจ็ด ทองแดง สองจุดเก้าหนึ่ง เหล็ก ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า แมงกานีส แปดร้อยสี่สิบจุดสี่ห้า แล้วก็สังกะสี สิบสามจุดสองสอง แต่ถ้าเป็นเปลือกมันสำปะหลังเก่า จะมีไนโตรเจน ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดศูนย์แปด โพแทสเซียม ศูนย์จุดห้าเก้า แล้วก็แคลเซียม ศูนย์จุดสองสี่ แมกนีเซียม ศูนย์จุดหนึ่งหก โซเดียม สี่สิบสองจุดสองสี่ ทองแดง สองจุดหกห้า แล้วก็เหล็ก สองพันสามร้อยห้าสิบจุดหกห้า มีแมงกานีส สองร้อยสามสิบสี่จุดห้าสี่ และสังกะสี สิบห้าจุดสี่เจ็ด งั้นเราจะเห็นว่ามันมีทั้งธาตุอาหารหลัก นะแล้วก็ธาตุอาหารรองอาหารเสริม จึงสามารถที่จะนำเอาเปลือกดินหรือที่เราเรียกว่าเปลือกมันสำปะหลังหรือเปลือกดินเนี่ยนะ มาใช้ ประโยชน์ นะครับ ในการ ที่ เอามาทำปุ๋ย ได้ เป็นอย่างดี นะครับ พี่น้องครับ นี่ก็ เป็นการใช้ประโยชน์ นะ การใช้ประโยชน์เปลือกมันสำปะหลัง ที่เขาเรียกว่าเปลือกล้าง นะใช้เป็นอาหารสัตว์เปลือกมันสำปะหลังล้างในสภาพสดใหม่ จะมีกรดไฮโดรไซยานิกสูงมาก คือ สามร้อยสี่สิบหกถึงแปดร้อยสิบห้า ส่วนในล้านส่วน เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิด มันอาจจะทำให้เป็นพิษ ถึงตายได้ เราต้องนำเปลือกมาล้าง มาตากให้แห้ง โดยใช้แสงแดด ก็จะสามารถ ลดสารพิษได้ดี แต่ว่าเปลือกมันแห้งที่ได้ ก็มักจะมีลักษณะ แห้งแข็ง ไม่น่ากิน มีโปรตีนระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์ เยื่อใยและก็เท่าค่อนข้างสูง การนำเปลือกมันล้างมาหมัก ในถุงพลาสติกหรือภาชนะปิดที่ไม่มีอากาศ จะทำให้เกิดการหมัก ในลักษณะที่ ไร้ออกซิเจน นะเหมือนอาหารหมักอื่นๆ สามารถลด ปริมาณกรด ไฮโดรไซยานิก ลงได้ จนเหลือในระดับที่ปลอดภัย ไม่เป็นพิษกับสัตว์ เปลือกมันหมักที่ได้จะมีกลิ่นหอม สัตว์ชอบกิน การย่อยได้ดีกว่าเปลือกมันแห้ง สามารถใช้เป็นอาหารเสริมพลังงานและทำให้สัตว์ได้รับเยื่อใยในปริมาณที่พอเพียง จึงเหมาะสำหรับ สัตว์กระเพาะรวม เช่น โคเนื้อ โคนม กระบือ แพะ แกะ โดยสามารถใช้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับการใช้ฟาง หญ้าหรืออาหารหยาบอื่นๆ พี่น้องครับ นี่ก็คือเก็บตกจากงานเกษตรกำแพงแสน นะนี่ผมหยิบมายกตัวอย่างเล่มเดียวนะ คือเรื่องมันสำปะหลังครบวงจร เขียนโดยท่านอาจารย์สุกัญญา จตุรพรพงศ์นะครับ แล้วก็คุณวราพันธ์ จิตตนวิทย์เนี่ยของคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน นะครับ ทีนี้ ที่เราคุยมาแล้วเนี่ยนะคือเปลือกดินหรือเปลือกมันสำปะหลัง การใช้ประโยชน์ จากกากมันสำปะหลัง จากโรงงานแป้ง หรือการใช้กากเอทานอลที่ผลิตจากมันสำปะหลัง ท่านต้องติดตามฟังทิดบ้วนบางประมาต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปนสิบสองกำแพงแสน นครปฐม เจ็ดสาม ม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ใน inbox นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร